วันนี้เราจะมาทำยำหมี่กะสังกิน
ใช่
นะก่อนอื่นต้องลวกเส้นก่อนเส้นเล็กนะเอาเส้นเล็ก
เราวันนี้ใช้เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
อืม
ลวกเส้นก่อน เดี๋ยวระหว่างรอเส้นนิ่มเราก็จะมาดูว่าเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างนะ เครื่องปรุงมีนี่เลยครับ หอมหั่น พริกหั่นนี่ปลาผงปลาป่น
อืมปลาป่น
หอมแดง ตะไคร้ป่นนะ
ตะไคร้ป่น อืม
แล้วก็ใบแมงลัก มะขามเปียก พริกป่นครับ
อืม
เดี๋ยวรอเส้นสุกก่อน เดี๋ยวรอเส้นสุกเราก็จะ มาปรุงกัน เครื่องก็มีน้ำปลาก่อนเลยอันดับแรก น้ำปลา
ใส่เยอะนะค่อยๆใส่พอเดี๋ยวจะขิ
พอไหม พอ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า
นิดนึง
ของอะไรก็ได้นะแล้วแต่พอไหม
พอ
ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงตัดหวานนิดนึง จะได้อร่อยอร่อยเนาะ พอไหม
พอ
โอเค แล้วก็
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ตามลงไป1ช้อนโต๊ะ แล้วอะไรต่อ
และไอ้ตะไคร้
ตะไคร้
ใส่นิดนึงก่อนเนาะ
นี่ก่อนนะ
อืม
พอไหม
พอ
อะไรอีกครับ
พอชิมดูเลยว่ามันเป็นรสชาติยังไง
มันก็จะออกเค็มๆเนาะ
อืม ชิมดูก่อนก็ได้
น้ำมะขามเปียกไปแล้วนะครับตามด้วยน้ำมะนาว เปรี้ยวนี่ตามชอบนะเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากก็ว่ากันไป
อืม
เดี๋ยว คนเข้ากัน
ใส่เส้นค่ะ
เอาเส้นมาใส่ใช่ไหม
จ้า เส้นมาใส่เลย
เส้นมาใส่ โอ้ยเส้นเละ เละไปหมดเนี่ย
เยอะนะ ใส่ปลาป่นก็
ตามด้วยปลาป่นใช่ไหม
ปลาป่นแล้วก็พริกป่น
ใส่เยอะไหม ปลาป่นใส่ช้อนหนึ่งเหรอ
อ่ะ ช้อนหนึ่ง
ปลาป่น
พริกป่นตามชอบ
พริกป่น
โอเค แล้วก็คลุกค่ะ
โอ้ยสี ได้ที่แล้ว
ใส่ผักตามเลย
ใส่ผักตามมาเลย
หอมแดง
หอมแดงก่อนนะ
อย่าใส่หมดนะพ่อ
หอมแดง ต้นหอมพริกพริกใส่ก่อนเลย ต้นหอม
โอเค แล้วก็นั่นแหละ
นี่ใส่ด้วยเหรอใส่เลยเหรอ
ใส่ อย่าใส่หมดใส่นิดเดียวก่อนโอเคอ่ะคลุก
กลิ่นหอมใบ เนี่ย ใบอะไรนะใบอีตูอ่ะ
ใบนางรัก
ใบนางรัก เสร็จแล้วครับชิมรสดู มือหยิบเลยเด้อมือจ้วงเลย
อืมอืม โอเคไหมอ่ะ
ได้ เอาไปเปรี้ยว
อืม
ใส่จานเลยครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับเดี๋ยวกินกับผักเนี่ย ถั่วแตง
สลัดแก้ว
ผัก เดี๋ยวไปชิมกันครับไป นี่อะไรนะ เส้นเล็ก ยำหมี่กะสัง อร่อย ใครยังไม่เคยทำนี่ลองทำดูเลยนะอร่อยมาก ปลากรอบกรุบกรุบ ปลากรอบ
ตำเอง
ครั้งแรกนะเนี่ย หมี่กะสัง ยำหมี่กะสัง อร่อย